สวัสดีครับพี่เชษฐ์ตันติโรจนกุลครับบอลครับ
ครับผมตั้มนะครับวิรยุทธ์เป็น ผู้สื่อข่าวจากสถานีฝุ่นครับ
ครับ คือสิ่งที่อยากจะเห็นก็คือวันนี้เรา ยังเข้าไม่ถึง แพลตฟอร์ม ที่คาดการณ์ว่าเวลาเกิดไฟ ฝุ่น จะไปที่ไหนอย่างเงี้ยครับเราเลยคิดว่าที่ผ่านมามันยังไม่มีแพลตฟอร์มอะไรพวกนี้ที่ชาวบ้านสามารถเข้าถึงได้ดูได้ ไม่รู้เลยว่า ควันที่เผาเนี่ยจะไปถึงที่บ้านเขากี่โมง เนี่ยครับเราก็เลยคิดกันว่าในเมื่อเรามีข้อมูลต่างๆนานามีดวงตาจากฟ้าแล้วอย่างเงี้ยครับเราจะทำอะไรกับมันได้บ้างเราเลยคิดว่า ถ้ามันมีแพลตฟอร์มสักแพลตฟอร์มหนึ่ง ที่รวมเอาทุกอย่าง หรือว่าที่มันรวมเอาที่แบบคนสามารถเข้าถึงได้เข้าใจได้ง่ายนะครับเราอยากให้จะทำให้ตัวนั้นให้มันเกิดให้มันสมบูรณ์ที่สุดอย่างเงี้ยครับเลยเป็นที่มาของวอลลุ่มภาคประชาชนครับ
เพราะว่าเราเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วครับว่าเรา ต้องเผชิญฝุ่น PM 2.5 เนาะไม่ใช่แค่เฉพาะภาคเหนือก็ภูมิภาคอื่นๆก็กระทบเหมือนกันอย่างเช่นของกรุงเทพมหานครตอนนี้ก็กระทบ แล้วก็พอเข้าถึงช่วงวิกฤตใน high season ของเชียงใหม่ก็ กุมภามีนาเมษาเราก็เลี่ยงไม่ได้อยู่ดีเราก็อยากแค่จะรู้ครับว่า มันฝุ่นเนี่ยมันมาจากที่ไหนเป็นอย่างไรบ้างที่ไหนที่มันเกิดฝุ่นที่มันส่งผลกระทบกับเราอะไรครับเราก็อยากจะให้มันแบบว่าเราตัวเราเองแล้วก็ เพื่อนๆพี่น้องประชาชนเราก็สามารถเข้าถึงได้ง่ายเช็คค่าฝุ่นได้เรียลไทม์ตอนนี้เราก็เช็คได้ ไอตัวของจุดความร้อนเราก็เช็คได้ จุดพื้นที่เผาไหม้เราก็เช็คได้แต่เราไม่รู้เลยว่าไอตัวเราสิ่งเหล่านี้ 3-4 ตัวเนี้ย พอมันผนวกรวมกันกับ การอัตราระบายอากาศเรื่องของลมอะไรเงี้ย มันกระทบกับเราอะขนาดไหนอย่างไรอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับเพราะว่าเราก็ได้ยินอยู่แล้วว่ามันพื้นที่ป่ามันเผาไหม้เยอะในภาคเหนือแต่เราเองอยู่ในเมืองแล้วมันกระทบ ได้อย่างไร มันก็เป็นคำถามแล้วก็เป็นที่มาที่ไปของในตัวแพลตฟอร์มที่เราอยากให้มันมีตัวการ จัดการเรื่องเหล่านี้ฮะให้มันมีการสื่อสารหรือว่าเราเข้าถึงได้ง่าย
ครับอย่างที่บอกครับคือเราพยายามรวมเอาหลายๆความสามารถของหลายๆแพลตฟอร์มนะครับเข้ามา เป็นไอเดียนะครับเข้ามารวบรวมทำเป็นแพลตฟอร์ม วอลลุ่มภาคประชาชนตัวนี้ครับคือเราคาดหวังให้ มันสามารถตอบโจทย์ที่จะรู้ได้ว่า ฝุ่นจะไปถึงหน้าบ้านของท่านกี่โมงเนี่ยครับมันจะดีแค่ไหนถ้าเรารู้ว่าฝุ่นจะมาจากทิศทางไหนบ้างเพื่อที่จะได้เตรียมตัวป้องกันได้อย่างเงี้ยครับ